ขนมกับนมพี่น้อง
โอ๊ยมันปังเงา
นมสี่แพ็คเนาะ แล้วก็มีขนม สบายดีเด้อ สบายดีเบิดซุผู้ซุคน สบายดีตอนสวยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเรือนป้ารวย หรือว่าเรือนเอื้อลอย พอดีว่ามีป้าปีใหม่พี่น้องเพิ่นซื้อนมแล้วก็ซื้อขนมเนาะจากร้านสาวแสง ให้สวรรค์เอามาแจกให้ป้ารวยแล้วก็เอื้อยลอย คุณยายแล้วก็อีแม่เนาะ เราก็สิมาเริ่มแต่เรือนป้ารวยก่อนเลยทุก จั่งใดก็ขอบคุณคุณป้าปีใหม่มากๆนะคะเนาะที่ซื้อขนมอันแจกให้ญาติพี่น้องสวรรค์เนาะขอบคุณค่ะ ไปเริ่มแต่เรือนป้ารวยเลย ขี้ฝุ่นเว้าหลายก็ได้แขวก็อยากแห้งฮะขี้ฝุ่นออกแขวบ่จะไปใส่ปะ
กราบสวัสดีพี่น้อง
เฮียน
หาอยู่ไสนี่เฮามีนมมาแจก
นั่นนั่น โอ้ดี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 
เติมพลังด้วยนมจะไปใส่
ดีดีดีค่ะ
ดี อันนี้จากป้าปีใหม่ค่ะ
<laughs> เออขอบคุณค่ะไหลร่ำให้รวยเด้อสุขภาพแข็งแรง
นี่ค่ะ คุณแม่กุ้งด้วยค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
มาเลยค่ะ
อยู่ดีมีแฮง
กำลังสิไปหาหน่อไม้
นี่ค่
สบาย
ให้มีความ
ะ
ดีเด้อพี่น้อง
สุขความเจริญเด้
อุ้ยขนมนี่นะเลือกได้เลยเด้อ
อ
ขอบคุณหลายๆเด้
ใครได้ทั้งนมได้ทั้งขนมค่ะ
อ
เออ
จากก้อน
บ่ฮู้กินโลดอยากเท่าใดซ้ำใดก็กินได้
เอาคนละก้อนนั่นแหละ
คอย
เอาให้พวกกันก้อนหนึ่งคนละก้อนกับพ่อ
คอยบ่ปุ้งคอย
เดี๋ยวนม
ขอบคุณแม่ปีใหม่หลายๆเด้อเนาะ
ก็บ่ได้บ่คอยบ่เฒ่าอะ
เอาดิ
คุณแม่ปีใหม่หลายๆให้ร่ำให้รวยเนาะ
ขนมยังว่าบ่เคยเห็น
อุ้ยแต่มันแสบเด้อเอ้ยแช่เย็นๆนี่นะแสบ
เอ็มดี
นี่
ได้นะ
ขนมปังสอดไส้
มันแบบ อืม
โอ้แซ่บแซ่บ
เอาไปแช่เย็นนะแสบ
ยังไม่ทันกินซ้ำว่าแซ่บแซ่บ
ดีน่า
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดข้าวปุ้นเด้อทุกคน ออกไปกินนาเด้ออ้ายตักปลาให้เด้อโลหนึ่งเดี๋ยวเฮาซื้อปลาออกเลยพี่น้องเนาะ
เออมี
พอดี
มีหางปีนะหันมาหางบักใหญ่เอามาเลย
มาเอิญของกะสิเฮ็ดสิ้นดาด
นาน
กินสิ้นดาด
บอกไปเลย
ป้าส่วงนี้นะคุณแห้งเลยเนาะก่อนสิไปเกิดลูกเลยมันจะกินเท่ากิน
เออเขียวกินเด้อ เกิดลูกนี่ค่ะล่ำลายอย่างเลยเนาะ
เนาะ
กลัวสิกินได้นี่หลายเดือนพร้อม
ประมาณสามเดือน
เออแตกปอบไปแล้วแล้วบอก
บางเทื่อ เนาะสามเดือนหรือว่าบางอย่างก็อาจสิเป็นปีพู้นเด้นี่มื้อมื้อนี้กินข้าวปุ้นอ้ายจ้างให้เอาโลหนึ่งค่ะ พอดีว่าอยากกินข้าวปุ้นพี่น้องเนาะเฮาสิเฮ็ดน้ำปลานิลแต่ใส่ตีนไก่ คือสิแซ่บคิดมานะ
ได้ความสูง
โอ้ยของอีแม่ก็งามคือกันอยู่นานะผักเสริมนะ
หัวหัวปี
มีปีหัวหนึ่งอยู่ในกินอะไรตรง
คนทั้งคนประสาทนี่
หนากำลังดีเรายังว่าเรานะเดี๋ยวเราขอดลูกเราก็ต้องจ่อยแหละเบิ่งนะฮะ
คันสิจ่อยปานนะ
หกสิบหกแล้ว
ตอนนี้นะ
โทนหกสิบเจ็ดพากันหัวกันแล้วก็หัวเออ
เกือบซ้ำอีแม่
พอดีเป๊ะ
แบบว่า
เออแต่เราเราสองคนเท่าใดนะ
หนาแบบใหญ่แห้งเลย
ร้อยร้อยสิบบาท
โอเคค่ะหาเงินจ่ายค่าปากกันนะทุกคน
อืมไปแหกมาแล้วทางกระลงฟางเก่า
เออ แหกมาพอดีเลยปลาเพียได้มัน
บาเพียก็มีหรอ
อันนี้ได้ดำเฉลยอยู่เป็นสีดำ
กินได้เอา
ไม่ได้มี
ไม่มีไม่มีสิบบาทเลยนี่ค่ะพ่อค้า
มันจะเอาเงินมาทอน
โอ้มือได้มาก็เป็นผมเป็นสุ
ดึงเสือดึงแพ
คำยังเฮ็ดลูกนี่พี่น้องฟังมาของนั้นแล้วแม่ป้าปีใหม่นะเราซื้อนมแล้วก็ซื้อขนม อันนี้แจกให้ค่ะ ให้ให้คนเฒ่า
อืม <laughs> เราอะ
สบายดี
อันนี้ค่ะ คุณแม่บุญเลือกได้เลยขนมจากใดกี่ห่อก็สามารถจัดได้
ลูกเพิ่นก็
อืมเอาแบบตามใจมาก ตื่นมาแล้วก็เขาหัวเขาส่วนเบอร์อีเมลเอาเลือกกินไหมขนม
อืม
หมา
มึงแน่หมา
เป็นบุญเป็นกุศลเด้อให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงปีใหม่โชคดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุเป็นบุญเป็นกุศล
เจ็บเจ็บ กินแล้วชื่นใจ
ทั้งลูกทั้งหลาน
ให้คือดีค่ะ
เออ
ป้าปีใหม่
ให้คือดีแท้
แล้ว แล้วสื่อ
ผู้ใดจะมาดีแท้
ตลอด
ซื้อขนมขนมมาให้แม่ฉันทำเป็นดี
เอา
กราบสบายดีจ้าค่ะขอกินแน่จ้า
ทำไมปากไม่ดีเลย
ขอกินแน่เด้อจ้า
ปากบดีก็ยังอยาก
คุณพี่ปีใหม่นะคะ
เฮ้ย
โชคดีบ่
ห่อหนุ่มตาเทพแผ่น
อุ้ยมันเสียบเลยนะมันสอดใส่
โชคดีปีใหม่
น้องแม่จะชิมบ่
อยู่ดีมีแรง
มาสอดใส่สอดเอาไว้น้องแช่เย็นๆก็แซ่บคือกันนะ
มันไปเล่มนะ
ป้าพี่น้องสิเขาสวนให้อีแม่
มันก็อยาก มันก็อยากคือกันนะ
เดี๋ยวอยู่คุณสวน
แล้วขนมปังเอียงน่ะมีใส่บ่นะ
นี่มันสอดใส่ครีมไปะ
เด้ อืม
เขาสวน
อืมใส่ไอติมอร่อย
อืม
สุดท้ายจะเป็นคิวแม่สวรรค์แล้ว
พ่อบอกเออเขาปลูกเองเลยได้นี่
แม่น
Yes
โอ้ยกระปุกซื้ออะไรบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหรอกมีคนอื่นผู้ใส่มันจะงามนะ
ก็อย่านะ
ถ้าเบิ่งตอนมันเป็นหมามันสิเป็นบ่อ้าวถูกไอไปเฮ็ดก่อน
อยากจะอ้อมขนม
เขาดาวเด้อทุกคน
เฮ็ดขาวมักบวบ
ซุ่มที่เขาดาวปีใหม่เด้อนะ
ขาวมักบวบ
เตรียมเลยมาย่อนคอไว้แถวนี้แหละผู้ใดเมาก็เอาเอาเสือกอันผูกแขนคอไว้เด็ดแท้มันบ่แม่นเป็นข้างบวบบ่ปีป้าดมื้อนี้แฮ่งงามพ่นดินขึ้นมาเบิดเลยเบิ่งแม่สวรรค์ตื่นมาแล้วก็เข้าหัวเข้าสวนป้าผักหญ้าขาซีงามอีหลีมื้อนี้
แม่
เอานมมาแจกค่ะ
สวัสดีจ้า อ่ะขอบคุณค่ะ
จากป้าปีใหม่
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มันมาเพ่งๆให้ร่ำให้รวยเด้อจ้าเด้อ
เราเห็นเฮ็ดเวียกเมื่อยเฮ็ดบ่ได้อยู่บ่ได้เซานะเพิ่นก็เลยให้เอามาเติมพลัง
อ่า โอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ด้วยนมจะได้บำรุง เอาไหมขนม
อืมเฮ็ดเวียกก็ได้กินนม อืมใส่กระปุก รีบไปซักไว้
โอ้ยยังเหลือยังเหลือสองห่อสุดท้ายเดี๋ยวต้องให้อีพ่อกับปาลี
เขาจะแล้วมีกิน
งามอีหลีเบิ่งในใบผักบัวกำลังถ้าเฮา ต่อสี
ใส่
เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บผักออกไปเลยเด้อค่ะ อันนี้ปักสก๊อต งามแฮง เนาะ อันนี้กะหล่ำดอกก็กำลัง เดี๋ยวสิเก็บผักซีออกไปเลย หัวข่าหัวสุกไฟของท่านได้ขุดไว้ เฮ็ดใส่โออิชิบ่แม่ ป้า
<laughs> นำข้าวปุ้นอะไร
เอาขนมมาแจกค่ะนำข้าวปุ้นใส่โออิชิคือสิแซ่บเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
นี่ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
จากป้าปีใหม่
เอื้อยแม่ใจดีเด้อให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้
สิได้มีแฮงเฮ็ดเวียก
อ
เนาะ ป้าเบิ่งในเรากำลังเฮ็ดข้างบักเขือๆแล้ว
เอามันไปเบิดเลยเด้อเนี่ย
มันต้องเฮ็ดข้างไว้นี่ข้อยว่าเฮ็ดแซ่นี่คือสินัว
เออก็นัวแหละเนาะก็จะใส่หลาย
เนาะ เดี๋ยวซอนสิมาเก็บผักชีออกไปกินกับข้าวปุ้นพี่น้องมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดข้าวปุ้นแต่ว่าเฮ็ดตามงบนะ บ่ได้เฮ็ดหลาย เจ้าของอยาก ก็เลยเฮ็ด นานนี่นะหว่านก่อนหว่านตั้งแต่โดนๆแล้วบ่ในผักชีแล้วมันอยากล้างไป ขนาดว่าหย้อนเก็บเรื่อยๆก็ยังหนาลึงตึนอยู่ หย้อนบ่เป็นดอกมีแต่โลกแบบห่างๆโลด เฮ็ดบ่ เฮ็ดให้แต่อีแม่ป้อย อันนี้เขาบ่เอิ้นว่าหย้อนแหละ เอิ้นว่าโลกเลย หยุ่ม หอมพี่น้องกินกับอิหยังก็แซ่บเนาะกินกับก้อยกุ้งนี่เข้ากันสุดอันนี้ค่ะ ก้อยกุ้งใส่บักกอกกินกับผักชีอุ๊ย
ป่น
หวานลงรวยๆ <laughs> มันคือหยาบแท้แหม อีแม่ให้เก็บเทื่อเดียวคันเฮ็ดแล้ว
แหว่งออกไปละครั้ง <laughs> ผู้
อืมเนาะ เอาให้มันเบิดซะสั่ง
ย้อน นี่ เราสิว่าผู้ใดมาเก็บของกูคือเป็นแนวนี้ ตายตายตาย
ถี่แฮง พอแล้ว อ้า พักก่อนเนาะ
แน่ เอ้า
อันละอัน เข้ามาสวนแล้วก็หาโฮสเครื่องปลูกของฝังก่อนพี่น้องสิโอ หัวไปเย็นๆเย็นๆ สิบไปกันสิบเลย
แน่
เดี๋ยวมันข้าบัว อ้าวงามอีหลีเบิ่งนะ แผ่นดินเป็นแบบนี้
ดอกอิหยังอันเนี้ย
ดอกทานตะวัน
อ๋อ
บ้านเฮาเอิ้นว่าดอกตะเวน นี่ เบิ่งป้าทูมันออกสู่เม็ดเลยนะ
เอา
ทีโพดแล้วมันจะเฮ็ดนานหน่อยเกินแล้วเนี่ย
อันนี้ดอกหยัง
อันนี้ดอกคอสมอส บ้านเฮาเอิ้นว่าดอกดาวกระจายค่ะว่า
เฮ้ย เงาเขาบัง
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกนานหนึ่งพี่น้องเนาะ ดอกตะเวน สิไปโหด
อ้าว
แม่เราก็โหดแต่ของเราเด้อ ของไผของมัน อันนี้ก็ออกคือกัน ต้นนี้น้ำหนักออกเบิดเลย ขาจะมือหมดเนาะบัดนี้ บางต้นมันก็กำลังพุดขึ้นมา
โอ้ยจะบอกมา
<laughs> ที่แม่น่ะเป็นหวัดเสียงเปลี่ยนไป นี่ เจ้ารีบไปจักเทื่อแล้วนี่ค่ะ
สองเทื่อนะ
ลิสองเทื่อพี่น้องใบมันนี่นะลิเอาไป
คำบุริเขาเพราะว่ามันบ่เป็นหัว
คั่นส้มเนาะหรือว่าเฮ็ดอัน
ออกลูกจะพักจะแกงเขียด
บ้านสวรรค์เอิ้นส้มผัก หรือว่าผักดอง
มกกบมกเขียด
เอาไปใส่หมกกบหมกเขียดแกงอ่อมสารพัดเฮ็ดได้เบิด
แกงออก
หอมแซ่บ
ใช่ยังกับบุติไฟกับหอมบัวนี่
อื้อ ใส่ได้ทุกเทศกาล ใส่ได้ตลอด ปลูกเองก็ดีอยู่จั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ มันก็สามารถได้กินทั้งใบมันได้กินทั้งหัวมันแหน่ แต่ว่าหัวมันบ่ค่อยกินปานใดดอกบัดทีแล้ว
อืมใช่แต่ขี้งัวก็งามเลยเด้สิล่มนะ
ผักบางอย่างนี่ก็เลือกพุ่นเดะเนาะ อย่างผักอันนี้มันก็สิถูกกับขี้งัว
อืมถือกันกับเพิ่นอยู่นะ
บางอย่างก็ถูกกับขี้หมูซี้นะ เราก็ต้องคั่วให้มันถูกให้มันได้
ทั่วก็ออกดอก
ปะ ปะพี่น้อง ทอนสิออกแต่สวนแล้วสิมาหาเตรียมเครื่องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นดีกว่าเนาะ มักพริกยังบ่ได้แช่ มันแห้งๆอยู่แม่ โอเค ทุกคน คลิปนี้ซอนก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะ จั่งใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้ทุกคนเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะ ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อ